อันนี้เหมือนมันซูมเนาะ
ใช่ถูกต้องใช่เลย
เราซูมเองเหรอ อืม เนาะ อันนี้คืออะไรพี่โต
ก็คนให้รางวัล แล้วก็ได้ตังค์นะแต่คนให้
อืม
โอเคพร้อม ลุย
ไหมพรมหนานุ่มนะคะลูกค้าหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบตรงกลางคำเรียกร้อง
ไลฟ์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเวลา
มีก้ามีด้วยนะแม่ว่ายน้ำ
มีสองลูกครับผม อ่ะ เพลงครับพี่เพลงครับพี่ แงะแบรนด์ให้พี่ดูก่อน หาก่อน จี ยู Uniqlo เยอะนะป้ายอยู่ไหนวะ LHK อ่ะ นางดังเรื่อยนี่ นี่อันนี้ของ พี่ไปดูนะบางทีมันเป็นแบรนด์ local ของเขาอ่ะ อืมอันนี้เขายัง
อืม
ของอะไรอ่ะอันนี้เก่า ตอนนี้เขาจะหนานุ่มนะพี่นะรวมทั้งสวมหัวและผ่าหน้า แขนส่วนใหญ่ก็จะเป็นแขนป่องใหญ่ๆอย่างนี้ แค่ไปตีฟูเอาก่อน
นี่ดูดิ
ดูใช้ผ้าขาวตัวหน้าเจี๊ยบ
ดูดิ มันเจี๊ยบมันเจี๊ยบอืมน่ารักมาก
หวานเจี๊ยบ นี่ขนาด นี่ขนาดยังไม่อะไรวะ ยังไม่ฟูเนาะ
ยังไม่ตีโฟ
อืม
ยังสวยขนาดนี้นะ
ลูกค้าบอก โชว์ให้หมดก่อน
ถ้าตีโฟอ้าว จี ยู ลืมมาดูแบรนด์ เนี่ยแบรนด์จี
เขาได้ไหมคะ
ยู นะฮะ
เขาได้ราคา อืมเขาได้ราคาสองร้อย ไปนั่งไป มีทั้งผ่าหน้าและสวมหัวนะคะความร้อนของ LHK เขาก็จะอ้วนๆอย่างนี้
ไม่โชว์
ความเปียนะลูกค้าตัวนี้เป็นผ้าหนานุ่มนะคะ รุ่นนี้นะมีทั้งผ่าหน้าและสวมหัวย้ำอีกทีหนึ่ง ออกอะไรบ้างเนี่ยลูกค้าไปลุ้นเอาเลยในกระสอบมันจะ คล้ายๆกันนี่แหละ แต่ตัวตัว ตัวที่ข้อแตกต่างจากงานอื่นๆหรือรุ่นรหัสอื่นเนี่ยก็คือเขาหนานุ่มนะคะตัวนี้มันหนานุ่มอ่าบอกก่อนว่านางคือหนานุ่ม
Uniqlo Uniqlo อ่า
นี่ จี ยู มั้ง เนี่ยมันเสียเวลาเสียเวลาแงะอย่างเงี้ยลูกค้า
โอ้ Uniqlo เยอะมาก เดี๋ยวเวลาแงะแบรนด์ให้ดูเลย
ใช่เสียเวลาแงะแบรนด์
จี ยู Uniqlo เยอะอยู่แล้วนะคะ
เอาโอเค อไอ้แควน
อืม
สีวางตรงนี้
ช่วงนี้มาเก็บงานไหมพรมกันเยอะๆนะคะ
อันนี้ดูนี้ก่อน
เห็นแม่ๆมาเก็บเก็บกันเยอะแล้ว
โอ้โหสวย
ถ้าลูกค้าอยากได้ผ่าหน้าอย่างเดียวอ่ะเป็นตัว heavy cardigan นะคะจะเป็นผ่าหน้า
เอาสู้สู้ สู้ครับน้องโอ สู้ครับน้องปืนสู้ครับน้องปืน
ไหน
สู้เขา
หวานเจี๊ยบ ร้อนอ้วนๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นลูกค้าค่ะ จะบอกว่าเอ่อตัวคอเต่าล้วนเราก็มีนะ ลูกค้าเผื่ออยากได้นะคอเต่าล้วนก็มีนะ
โอ้ดูดิ มีหมดครับผม
แล้วก็ไหมพรมฟรุ้งฟริ้งมีเหมือนกันนะเฟอร์ขนสัตว์โค้ท
โอ้โหดูดิสวยมาก
trench coat โค้ทวู สวยมาก
อันนี้ยังไม่โชว์หน่อย
ข้าวลูกรีวิวหนูส่งฟรีวันนี้ส่งทันนะแม่นะเปิดก่อนเผื่อพรุ่งนี้ไม่มีเวลา
รู้อยู่พรุ่งนี้ไม่ไปหมด
พรุ่งนี้งานเข้าสามร้อยลูกลูกค้าหนูฝากติดตามหน่อยนะคะ ฝากติดตามหน่อยนะคะงาน item หน้าหนาวเข้าบ่อยมาก เข้าถี่มากเพราะว่าบอกเลยว่า
เดี๋ยว
เราขายเหมาลูกค้า หลายคนเพราะฉะนั้นน่ะมันไม่มีทางลงน้อยแน่นอน
สวย
เออสวยว่ะ
โชว์แล้วน้องโอ้โห
โตแล้วเหรอเอาของโตแล้วเหรอ
น้อง ลำสวยมาก
เนี่ยนี่เนี่ยความความ แอล เอช เค เขาจะเป็นลอนเปียอย่างนี้กล้องนี้เห็นไหมเอ่ย
เห็นครับผม
อ่ะความ แอล เอช เค ค่ะจะเป็นลอนเปีย มีทั้งผ่าหน้าแล้วสวมหัวเมื่อกี้ลูกค้าถามหาผ่าหน้าอย่างเดียวนะผ่าหน้าอย่างเดียวต้องไปเล่นตัว heavy นะคะกรหัสศูนย์แปดสี่ศูนย์แปดสี่ยังไม่มาเอาตัว heavy ไปก่อน ขายก่อนกำไรก่อนค่ะตอนนี้ หน้าหนาวกำลังจะเข้าเราต้องมีผ้าขายนะพี่นะ อย่าขาดตอนอย่าขาดตอน เออเนี่ยทำไมเขาชอบทำสไตล์คอขาดขาดไม่เข้าใจ
ไอโปเปอร์บอกว่าเอ้ยขาดรายการนะ
มันมันเป็นสไตล์เขานะไม่เข้าใจว่าเขาจะทำทรงคอขาดขาดทำเพื่อนี่
ทำพรื้
จีอาร์ แอล
ทำพรื้
มีซิปค่ะนะ
โอ้สวย จียูเนี่ยจียู
อันนี้คือสไตล์เขานะพี่นะ สไตล์แบบคอเปื่อยอ่ะ มันเป็นสไตล์นะไม่ไม่ไม่ใช่แบบเปื่อยเองนะผ้าใหม่นะคะแต่มันเป็นสไตล์คอเปื่อย แขนนี้
อ้าแขวนกับน้องโม
แขนป่อง หวานเจี๊ยบ
สวยนะพี่
ความสวยลูกค้าต้องไปนี่เอาเลยเพราะว่าสวยแต่ละคนไม่เหมือนกันดูนี่
ไม่เหมือนกัน
ขายไปนับไม่ถ้วนแล้วค่ะ
แขน
หลายร้อยกระสอบมาค่ะ แอล เอช เค
สวยเกินพี่
ความเปีย นี่ดูความแขนป่องนี่ลูกค้าดูแขนเจ้าหญิงมากแขน princess สุดๆอ๋อเจ้าสวยนะอ๋อ นี่แม่เปิดได้แล้ว
ไปซักอบตีฟูมันจะสวยกว่านี้นะคะ อันนี้มันจะยับยับอัดกระสอบ
เยอะ
ใหญ่กว่านี้อีกบอกให้
อยู่
เออลูกค้าถ มหาไหมพรมไหมพรมไซส์ไหมพรมไหมพรมไซส์ใหญ่คือตัวไหมพรมอ่ะไม่ค่อยมีเล็กหรอกพี่มันเขาเขาเขาทำเผื่อมาละ
เอาคริสต์มาสมาเลย แขน
คริสต์มาสหรอลูกค้าเบื่อคริสต์มาสยังอ่ะอยากโชว์อยู่นะ
นี่เลยนี่เปิดดูเลย นี่ลังใหญ่ๆ
ลูกนี้ลูกค้าเอาแล้วดิเวลาจองแล้ว สวยมากหวานเจี๊ยบ
ลูกค้าจองไปแล้วเหรอสี่สิบลูก
อืม
หมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยนะ
ที่มา จับมือ
สวยมาก ใครหาคอเต่าล้วนน้องมีนะแจ้งก่อนเลย คอเต่าล้วนเดี๋ยวไว้ไว้รีวิวให้วันหลัง แม่ได้อยู่ไหม
ได้
ได้แล้วต้องได้แล้วเปิดไปแล้ว น่ารักเลยอ่ะ น่ารัก ค่ะ
โอ้โห
งานสวยนะตัว LHK
สวยมากอย่างเงี้ยสวยมาก
สามเก้าจ้ะ
ไม่แพงจ้ะ ถูกๆจ้า
มีงานถักมาเลย
เราไม่ขายแพงนะคะเราเน้นออกไวนะคะ ขายง่ายกำไรดี
น่ารักเลย มาเจสติก เจ็บคอ เบียร์
หวานเจี๊ยบ ของจริงพูดเยอะเจ็บคอ
พัดลมไป ลมแรงหน่อย
Uniqlo เยอะมากๆเลยค่ะแม่
ก่อนนู้น
มันฟุ้งหน่อยหน่อย
ว้าย เปิดพัดลมเหรอ
มันฟุ้งนะ
ออกไปนู่น น่ารักน้องน่ารักมาก
มาคอไปดูคอ
เอาไปยัง สงสารป้าว่ะป้าเอาไปร้องนอกไป เออ
หมดแล้ว
ออกไปร้องนอกไป
ทำใจ
ทำใจแล้ว
นี่แฟนตุ๊กตา
ทำใจเลยเหรอ
เออกระโดดถีบไปเลย
โอ้
งับคอเลย
จี้
เออ
โอ้ใจเย็นไปรุ่น นี่จี้อยู่นะ
โอ้ยความน่ารักนะ
LHK เป็นไอเทมเด็ดของทางร้านเลยนะคะ
ไม่ต้องจับตะเข็บ
ขายง่าย
เอาจับให้หน่อย จับอีกแล้ว
อ้าว
ไม่ได้กลับไปเคสถูกแล้ว
ไม่หรอ
ถูกแล้ว
เนี่ยป้ายอยู่ข้างนอกอ่ะ
ไหน อืม
อ่ะเปิดให้แล้วนะแม่ ไหมพรมหนานุ่มนะ
ลูกรีวิวส่งฟรีค่ะ ลูกใหม่ก็มีค่ะ
น้องน่ารัก อ้าวลืมตัวให้แขวนเลย ไม่ต้องแขวนเยอะหรอกมันหนา
ข้างหลังมันมี detail ผูก
ตัวนี้น่ารักตัวนี้ใส่น่ารัก
นี่น่ารัก
น่ารักไปหมดแหละงานไหมพรมใส่ตะมุตะมิเนาะปีนึงจะใส่สักไม่กี่ทีเนี่ยพี่ต้องเอานะเพราะเราจะสวยด้วยรูปนั่นแหละ ควรตรงไหนไปตรงเอาแต่เสื้อต้องสวยไว้ก่อน
ใส่ถ่ายรูปแล้วแปลว่าไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วนะคะ มาเอฟใหม่ได้เลยค่ะ
โอ้มามามาโอ้ยนี่นี่
โอ๊ย น่ารัก
หวานเจี๊ยบ ชอบเราชอบเขานะพี่เนาะ น้องแต่เอาเอาที่น้องชอบมาน้องก็แขวน นี่น่ารักน่ารักบอยบอย น่ารักหวาน นะลูกค้าโอ้ยเดี๋ยวกั๊กไหมพรมมานะใครอยากได้กั๊กไหมพรมรอกั๊กไหมพรมด้วย เดี๋ยวกั๊กไหมพรมก็มาแล้ว น่าจะมาประมาณต้นเดือนหน้าลูกค้า เนี่ยแนวอย่างเงี้ย
เอากักไม่ผมเราหมดแล้วมั้ย
หมดแล้วเดี๋ยวมาไง ค่อยๆลงใจเย็น
ของแรของแร
ๆแล้วค่ะ
กั๊กไหมพรมหมดแต่กั๊กสูตรยังมีนะคะ
เอ
เอ้ยนานๆมาทีหนึ่งเฮ้ย
อ นี่ไง เธอมาแซวเธอ
ก็ไปทำงานแล้ว
สตาร์ไม่มาทุกวันเลย เขาก็มีงานมีการนะ
เออ ไง พี่ตรงด้วยพี่ตรงด้วยป้าไม่มาเหรอ
อ่ะอ่ะหาเรื่องหาเรื่อง
น่ารักลูกค้าอ่ะมาใครเอาลูกรีวิวส่งฟรีขอบคุณครับผมนะปาพาไปดูชั้นห้ากันหน่อย เอาไว้เคนนะแม่นะ ตัวใหญ่เลิกตัวใหญ่เลิก
เอาเอเคนะจ๊ะ
ตัวใหญ่ ไปเอาบอกอืมลูกรีวิวส่งฟรีนะสามพันเก้าร้อยบาทรับเยอะก็เดี๋ยวจัดการลดโปรโมชั่นให้
เอาปองมา
อายกกล้องไปเลยจ้ะ มาดูชั้นห้าเอา มันมันมีอีกนะแต่น้องไม่ได้แขวนเนาะ น้องแบบว่ามาจับให้ดู อันนี้คือหุ่นตัวใหญ่นะคะมีทั้งขาหน้าและสวมหัวนะคะลูกค้า อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ เอาให้เคหยิบป้าขึ้นมาหน่อยครับป้าอยู่ไหน อืมใครเอาอีกบอกนะคะลูกค้าสั่งได้ทุกช่องทางเลยนะคะ
ดูไม่เห็นกันใกล้ๆเลย
อืมใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณครับผม
อืมแม่สวยไหม
ไหน สวย